ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหมอควีนพยากรณ์มากดติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้หมอควีนจะมาเปิดไพ่ตรวจดวงชะตาของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะว่าปาฏิหาริย์และข่าวดีในช่วง3เดือนข้างหน้านี้เป็นเช่นไรบ้างค่ะปาฏิหาริย์และข่าวดีในช่วง3เดือนข้างหน้านี้เป็นเช่นไรบ้างนะคะขอให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังหมอควีนทำคลิปแบบภาพรวมโดยทั่วๆไปนะคะดังนั้นไม่เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษค่ะ โอเคค่ะเรามาดูกันว่านะคะปาฏิหาริย์และข่าวดี ของ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะในอีก3เดือนข้างหน้าเป็นเช่นไรบ้างค่ะขอเช็ค ดวงชะตาพลังงานดวงนะคะ เรามาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของนะคะ ไพ่ของชีวิตของท่านกำลังมีพบเจอเรื่องราวของปัญหาอุปสรรค ความไม่สบายใจรวมถึงนะคะในช่วง3เดือนข้างหน้านี้ให้ระวังเป็นพิเศษในเรื่องของ อุบัติเหตุและนะคะสุขภาพเป็นอย่างมากเลยนะคะบางท่านนะคะระวังลื่นล้มหกล้มบางท่านนะคะ ระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ ถึงขั้นนะคะเข้าโรงพยาบาลเลยขอให้ท่านใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูเป็นคนที่มีจิตใจงดงามค่ะมองการไกลมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดมีความซื่อสัตย์ซื่อตรงมีระเบียบแบบแผนในชีวิตเป็นนักวางแผนนะคะดังนั้น3เดือนข้างหน้านี้ไม่ว่าท่านจะเจอปัญหาอะไรนะคะสิ่งใดก็ขอให้ท่านเนี่ยตั้งรับแบบมีสตินะคะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นอาจจะมีการเฉลิมฉลองนะคะความสุขความสำเร็จ การมีชื่อเสียงการได้พบปะเพื่อนเก่ากัลยาณมิตรเก่าๆการได้ไปร่วมงานมงคลงานพิเศษ นะคะงานประชุมงานจัดเลี้ยงสังสรรค์ซึ่งทำให้ท่านได้พบเจอมิตรภาพใหม่ๆรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะ มอบหมายงานมอบหมายภารกิจหรือว่านะคะทุกท่านจะสร้างชื่อเสียงให้กับองค์กร สายงานหรือว่านะคะครอบครัวได้ถือว่าเป็นไพ่ของพลังงานที่ดีค่ะ ขออภัยอาจจะมีเสียงดังเข้ามาเป็นบางช่วงนะคะแล้วก็พลังงานเลขมงคลของชาวราศีธนูลัคนาธนูอีก3เดือนข้างหน้า ได้แก่เลขนะคะ8เลข2และเลข5ค่ะนะคะ บางท่านนะคะจะมีเรื่องราวข่าวดีเกี่ยวกับได้โชคลาภลาภลอยนะคะได้จากการเสน่หาหรือได้จาก โชคลาภของท่านก็เรียกว่าดวงชะตาของท่านนะคะเพราะว่าชาวราศีธนูลัคนาธนู 80% เป็นคนที่ชอบทำบุญสุนทานนะคะชอบช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นทำให้บุญกุศลหนุนนำนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับช่วงจังหวะเวลาโอกาสและก็ดวงชะตาของแต่ละท่านเลยค่ะ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ของนะคะศิลปะ ตัวท่านเองนะคะเป็นคนที่มี ศิลปะในหัวเป็นคนที่เป็นนักจินตนาการนะคะแล้วก็เป็นคนที่ จิตใจดีมีเมตตาท่านอาจจะเจอเรื่องราวแปลกประหลาดหรือว่าเจอเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงนะคะท่านอาจจะ ต้องการที่จะไป ปฏิบัติธรรมถือศีลภาวนาหรือทำบุญนะคะอุทิศให้กับเจ้ากรรมและนายเวรหรือว่านะคะ ท่านอาจจะ ต้องการที่จะหลีกหนีหรือว่า ลบล้าง ความทุกข์ในใจนะคะหรือว่าหาที่ผ่อนคลายท่านอาจจะได้ไปปฏิบัติธรรมถือศีลภาวนาที่วัดหรือว่าไปสร้างสาธารณประโยชน์นะคะบำเพ็ญประโยชน์หรือว่าไปช่วยเหลือเกื้อกูลไปทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับผู้อื่นได้นะคะถือว่าก็จะสร้างอานิสงส์ผลบุญในช่วง3เดือนข้างหน้านี้นะคะชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะจะ ตั้งใจแล้วว่านะคะจะอุทิศหรือว่าจะสร้างผลบุญกุศลให้มากนะคะ บางท่าน ในช่วงนี้นะคะ ก็ได้ปฏิบัติธรรมนะคะได้สวดมนต์ภาวนาทำสมาธิรวมถึงการแผ่เมตตาจิตบ่อยๆให้กับเจ้ากรรมและนายเวรและก็นะคะได้พบ ปัญญานะคะ การเวียนว่ายตายเกิดการระลึกได้บางอย่างรวมถึงมีเซนส์มีลางสังหรณ์มีสัมผัสที่6ได้เช่นกันนะคะแล้วก็นะคะชาวราศีธนูเป็นคนที่ถ้าตั้งใจที่จะทำอะไรแล้วก็จะทำให้สำเร็จ จะมักจะมีจิตใจเมตตานะคะชอบทำบุญสุนทานโดยส่วนมากเลยแล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือสังคมนะคะเป็นที่รักของผู้คน3เดือนข้างหน้านี้ก็ถือว่าท่านจะได้ทำ สิ่งที่ดีๆในชีวิตรวมถึงนะคะก็จะเกิด สิ่งดีๆปาฏิหาริย์นะคะ แล้วก็ ความสุขความสำเร็จจะบังเกิดขึ้นนะคะจะค่อยๆเกิดขึ้นอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นแบบเร็วพลันหรือว่าทันอกทันใจท่านแต่ว่าสิ่งดีๆจะค่อยๆเกิดขึ้นค่ะตามเนื้อนาบุญของท่านหรือว่าตาม พลังการคิดบวกการกระทำอะไรต่างๆนะคะท่านจะรู้สึกสงบเบาใจมากขึ้น สำหรับท่านนะคะที่เกิด ราศีธนูแต่เกิดวันอังคารนะคะวันเสาร์หรือพุธเนี่ยนะคะก็คือให้ งดนะคะในเรื่องของการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือนะคะ งดเดินทางไกลที่เป็นสถานที่ที่อันตรายหรือว่าสถานที่แปลกนะคะสถานที่แปลกใหม่สถานที่ที่ท่านไม่คุ้นเคยก็อาจจะพบเจอ อุปสรรคปัญหาหรืออุบัติเหตุหรือว่าคนคิดร้ายคนคิดไม่ดีได้หรือสัตว์ร้ายนะคะ ก็คือลดละการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั่นเองนะคะหมั่นทำบุญ ส่งแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะตั้งแต่อดีตชาติ หรืออดีตที่ผ่านมาหรือปัจจุบันได้เช่นกันค่ะอันนี้เป็นแค่แนวทางท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะสำหรับท่านที่เกิดราศีธนู วันอังคารวันพุธและวันเสาร์ค่ะที่กล่าวมาเนาะนะคะ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ของ การตื่นรู้หรือการพบเจอเรื่องราวที่ตื่นเต้นนะคะระทึกใจหรือว่าชาวราศีธนูใน3เดือนข้างหน้านี้อาจจะ ให้ระวังในเรื่องของฟืนไฟนะคะไฟฟ้าลัดวงจรหรือว่า หลบเลี่ยงสถานที่ที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะสถานที่อันตรายต่างๆเนาะอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุหรือว่าเคราะห์กรรมอะไรต่างๆนะคะ ท่านผู้ชมก็ฟังเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะอย่าได้ตื่นตระหนกไปเนาะนะคะเราใช้ชีวิตแบบมีสติเราก็จะมีความสุขได้ค่ะไพ่ใบต่อไปนะคะเป็นไพ่ของ การอุทิศตนหรือว่าการสร้าง บุญกุศลต่างๆเนี่ยถือว่าท่านเนี่ยจะทำบุญค่อนข้างเยอะเลยนะคะแล้วก็ครอบครัวจะอยู่เย็นเป็นสุขจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับนะคะการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะการซื้อที่ซื้อทางนะคะการขยับขยายมีสมาชิกใหม่ในครอบครัวนะคะบางท่านเลือกที่จะไปทำสวนทำไร่ทำนากลับไปอยู่บ้านเก่านะคะบ้านเกิดเมืองนอนของตนเองหรือว่าบางท่านก็ซื้อที่เล็กๆนะคะจะได้ที่เล็กๆแปลงเล็กๆแปลงหนึ่งมาปลูกผักนะคะทำสวนทำไร่ทำอะไรที่ตนเองชอบนะคะก็ถือว่าท่านจะ มีความสุขค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะได้ไปพบปะลูกหลานนะคะหรือว่าวงศาคณาญาติท่านรู้สึก enjoy และมีความสุขเกี่ยวกับการทำอาหารนะคะให้กับคนในครอบครัวทานหรือว่านะคะท่านรู้สึกชอบในบางสิ่งบางอย่างท่านก็จะหลงไหลกับมันนะคะแล้วมีความสุขในการได้ทำในสิ่งที่ตนเองรักนะคะก็จะประสบความสำเร็จสำหรับท่านที่ ทำธุรกิจนะคะหรือว่าค้าขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าท่านจับถูกทางนะคะหรือว่าทำในสิ่งที่ตนรักเนี่ยมักจะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็นะคะบางท่านเนี่ย ในเรื่องราวของครอบครัวความรักนะคะก็คือให้งดมีปากเสียงเนาะระวังในการทะเลาะกันหรือว่าปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาทำให้แบบว่าเรียกว่าต่างคนต่าง มีความโกรธมีโมหะโทสะเกิดขึ้นหรือว่าการ พบเจออุปสรรคในเรื่องของเงินที่ติดขัดหรืออะไรต่างๆหรือการขาดแคลนในเรื่องของข้าวปลาอาหารอะไรต่างๆท่านมีความกังวลก็ค่อยๆคิดค่อยๆพูดค่อยๆทำนะคะค่อยๆปรึกษาหารือกันเกื้อกูลกันไปนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมีทางออกเสมอสำหรับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะเพราะว่าท่านไม่ได้อยู่แค่นี้นะท่านมีโอกาสที่จะแสวงบุญหรือว่าไปสร้างทานบารมีต่างๆนะคะแล้วก็อีก3เดือนข้างหน้าก็มีเกณฑ์ที่จะไป เขาเรียกว่ากวาดลานวัดทำบุญสร้างกุศลไปสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะไปสร้างสาธารณประโยชน์ไปบำเพ็ญตนนะคะไปปฏิบัติ ไปสร้างบุญกุศลนั่นเองเกี่ยวกับวัดวาอารามทั้งนั้นเลยนะคะเกี่ยวกับบุญกุศล แล้วก็ท่านเป็นคนที่ห่วงใยคนในครอบครัวเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็ จะได้เจอนะคะ ครอบครัวจะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาจะมีการนัดหมายนะคะมีการพบปะกันเกิดขึ้น รวมถึงคนในครอบครัวของท่านอาจจะสร้างชื่อเสียงหรือว่า มีข่าวดีเข้ามานะคะทั้งเรื่องการเงินการงาน เรื่องการตั้งชื่อเสียงอะไรต่างๆถือว่าค่อนข้างดีนะคะถึงแม้อาจจะมีพลังงานลบเกี่ยวกับเตือนในเรื่องของอุบัติเหตุเคราะห์กรรมอะไรต่างๆให้ตื่นตระหนกไปนะคะก็ใช้ชีวิตแบบมีสตินั่นเองนะคะไพ่ใบสุดท้ายแล้วนะคะเป็นไพ่ของการเริ่มต้นชีวิตค่ะไม่ว่าอะไรที่เป็นอุปสรรคเข้ามาในชีวิตของท่านก็อย่าได้กังวลอย่าได้ถอดใจอย่าได้ท้อถอยค่ะท่านเป็นคนซื่อสัตย์ซื่อตรงอยู่แล้วนะคะสิ่งดีๆปาฏิหาริย์เนี่ยยังเกิดขึ้นเสมอนะคะจะเริ่มดีขึ้นอย่างควีนคิดว่าเดือน สิงหานะคะกลางๆสิงหากันยาตุลาก็จะเริ่มดีขึ้นโดยแล้วก็นะคะท่านก็จะมีโอกาสใหม่ๆเราอย่าหยุดทำนะในสิ่งที่เรารักถ้าทำสิ่งไหนรู้สึกว่ามันตันมันไม่ดีขึ้นหรือว่ามันเดิมๆท่านก็ลองเปลี่ยน หาอะไรใหม่ๆทำนะคะเพื่อมันจะได้ต่อยอดการเงินหรือว่า เอาตนเองไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะแล้วก็ ไปรับข้อมูลข่าวสารดีๆในด้านเชิงบวกนะคะแล้วก็ให้พลังใจตัวเองรักตัวเองดูแลสุขภาพค่ะมันเป็นสิ่งที่ ท่านคู่ควรที่จะได้นะคะถ้าท่านใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเข้ามาช่วยก็จะทำให้ ชีวิตของท่านเนี่ยมั่นคงร่ำรวยรุ่งเรืองเกิดขึ้นนะต้องนอกจากดวงแล้วเนี่ยนะคะการลงมือทำการคิดบวกนะคะแล้วก็การเปลี่ยนวิถีชีวิตเปลี่ยนความคิดใหม่มันก็จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเช่นกันค่ะนะคะก็ขอให้ชาวราศีธนูทุกท่านร่ำรวยมั่งคั่งพบแต่สิ่งที่ดีๆวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ